ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ สมาชิกของ Goo Invest ทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมเทรดทุกวันแจกทุกวันนะครับ และวันนี้ก็จะเป็นการแจกวันสุดท้ายนะครับของ กิจกรรมเทรดทุกวันแจกทุกวันนะฮะ และเราก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ ที่เราจะมาร่วมกันแชร์ แล้วก็ร่วมกิจกรรมรับของรางวัลกันอีกนะครับนั่นก็คือกิจกรรมในส่วนของมือใหม่หัดเทรดครับนะฮะกิจกรรมง่ายๆเลยครับ แค่นะครับสมาชิกนะครับแชร์ลิงก์ของ YouTube นะครับผมในวันที่ stream สดนะครับ ห้าท่านแรกนะครับสามารถที่จะได้รับรางวัลนะครับจากเราได้เลยสิบเหรียญเหมือนกันนะครับห้ารางวัลนะครับเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ครับมาเริ่มจับรางวัลกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นที่จับรางวัลนะครับกติกาง่ายๆนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับสมาชิกที่เทรดกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM นะครับก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับเราได้นะครับโดยเราจะเอารายชื่อ member ที่มียอดการเทรดกับเรานะครับทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับมาจับรางวัลกันนะฮะแล้วก็จะประกาศนะครับช่วงเวลาห้าโมงเย็นอย่างเช่นวันนี้นะครับแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ในส่วนของท่านใดที่ทราบแล้วนะครับว่า ตัวเองมีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะครับก็ติดต่อมาที่แอดมินนะครับรบกวนติดต่อไม่เกินห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับไม่งั้นถ้าติดต่อมาจากหลังจากนี้ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์นะครับ โอเคเรามาเริ่มจับกันเลยตั้งแต่รางวัลแรกนะครับ รางวัลแรกประจำวันสุดท้ายของเรานะครับเป็นหมายเลข สี่เก้าหนึ่ง สามสามหนึ่งสองศูนย์ครับ ย้ำหมายเลขอีกทีนะครับ หมายเลข สี่เก้าหนึ่ง สามสามหนึ่งสองศูนย์ครับ โอเคครับ และหมายเลขถัดไปนะครับเป็นหมายเลขที่สองนะครับ หมายเลขที่สองเป็นหมายเลข สามหนึ่งสี่ แปดห้า สี่เจ็ดห้า ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับผม หนึ่งเออขอโทษทีครับสามหนึ่งสี่แปดห้าสี่เจ็ดห้าครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ และหมายเลขถัดไปครับ หมายเลขถัดไปคือหมายเลข สองหกศูนย์ สาม แปดเจ็ด สองศูนย์ครับ ขอย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ สองหกศูนย์ สามแปดเจ็ดสองศูนย์ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และหมายเลขที่สี่ครับ หมายเลขที่สี่ เป็นหมายเลขที่คุ้นๆเหมือนเดิมเลยนะครับผม เหมือนว่าเคยได้รับรางวัลมาแล้วนะครับ เหมือนจะได้รับบ่อยด้วยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะฮะ หมายเลข หกศูนย์หกศูนย์ แปดห้าห้าสาม ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่นะครับที่ได้รับรางวัลมาหลายครั้งแล้วนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม และรางวัลสุดท้ายประจำวันสุดท้ายวันนี้นะครับผม เป็นหมายเลข สามหนึ่งขอโทษทีครับ สามหนึ่งสาม หกหก หนึ่งสี่หกครับ ย้ำหมายเลขอีกหนึ่งครั้งครับ สามหนึ่งสามหกหกหนึ่งสี่หกครับ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับ member ทั้งห้าท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลจากการเข้าซื้อต่างๆการการค้าการเข้าซื้อการขายนะครับ จะเป็น buy เป็น sell ต่างๆเนี่ยนะครับผมนะอันไหนที่เป็นข้อผิดพลาดเนี่ยนะครับก็อาจารย์จะมาไขไขข้อสงสัยทุกอย่างแล้วก็อาจจะเป็นการสอนด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไงมือใหม่หัดเทรดอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับกิจกรรมเทรดทุกวันแจกทุกวันขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ